ชีวิตของ ผู้คนจำนวนไม่น้อยนะในยุคนี้ มันเป็นชีวิตที่สะดวกสบายมาก จะไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องเดินแล้ว เพราะว่ามีรถมีรา แม้แต่จะ ขึ้นบันไดก็ไม่จำเป็นละ เพราะมีลิฟต์มีบันไดเลื่อน การประกอบอาชีพทำมาหากินก็แทบจะไม่ต้องใช้เรี่ยวใช้แรงอะไร ไม่เหมือนสมัยก่อนต้องไปทำไร่ทำนา จับปลาหาของป่าแต่เดี๋ยวนี้ นั่งโต๊ะ ทั้งวัน ก็มีรายได้มากมาย ช่วยให้สุขสบายได้ แถม เดี๋ยวนี้ก็มี เครื่องปรับอากาศอากาศจะร้อน ยังไงข้างในก็เย็น หรือถึงข้างนอกจะหนาวยังไง ข้างในก็อุ่นนะเพราะว่ามันมี เครื่องทำความร้อน น้ำจะเย็นยังไงนะก็อาบได้สบายเพราะมี เครื่องทำน้ำอุ่น และนอกจาก มีสิ่งทุ่นแรงสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแล้วนี่ ทุกวันนี้ มันก็ยังมีสิ่งปรนเปรอเสนอสนอง มากมายและง่ายดาย ชอบอะไรก็มี สิ่งที่มาสนอง ความอยากของเรา ชอบดูหนังเรื่องอะไร อยากฟังเพลงแบบไหนนะ ก็ มีสิ่งมาสนอง ความปรารถนาของเรา เรียกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็ไม่มีขีดจำกัดเลยด้วยซ้ำก็ว่าได้ เพลงที่จะ ฟังหนังที่จะดู มันมีเป็นหมื่นเป็นแสนเพลง เป็นแสนเรื่อง อยู่ที่ว่าจะ มีเวลาดู หรือเปล่า ชอบดูอะไรนะ เดี๋ยวนี้ก็ง่ายมาก โดยเฉพาะเมื่อเรา นะเข้าไปสู่โลกออนไลน์ อยากดูอะไรชอบ สนใจใฝ่เรื่องอะไร ก็ มีสิ่งมาสนอง ความชอบ ความอยากไม่จบสิ้น ไม่ว่าจะชอบ ติดตามข่าวเรื่องดารา ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะ โทรศัพท์มือถือมันก็สามารถ สนองความอยากของเราได้ ดูได้ไม่อั้นเรื่องดาราเช่นเดียวกับเรื่องกีฬา รวมทั้งเรื่องการเมือง นะแนวไหน สีไหนนะ มีความชอบมีความโน้มเอียงทางไหน มันก็มีสิ่งมา เสนอสนอง ให้กับเรา รวมทั้งสนใจเรื่อง เสื้อผ้าหน้าผม นะ ก็มีให้ดู นะให้เพลิดเพลินนะได้ตลอดทั้งวัน รวมไปถึงเรื่องโทรศัพท์มือถือ สนใจชอบใจเรื่องรถยนต์ นะก็มีให้ดูได้ ทั้งวัน เรียกว่า เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะชอบดูอะไร หรือว่า ชอบสิ่งเสพแบบไหน มันก็มีสิ่งที่มาสนอง ความต้องการของเรา เรียกว่าไม่มีขีดจำกัดเลยนะ โดยเฉพาะเมื่อมันมีโซเชียลมีเดีย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่สนองอย่างเดียวนะเสนอด้วยนะ แต่ก่อนเนี่ย ชอบดูเรื่องดาราก็ต้องไปหามา ไป Google หรือว่าไป Search หรือว่าไม่ก็ไม่ก็ไป Follow เพจ เกี่ยวกับเรื่องดารา หรือเรื่องกีฬาก็แล้วแต่ต้องไปแสวงหาต้องไป Follow ต้องไป ไปแอดนะ แล้วก็จะสนอง นะ เรื่องราวที่เราอยากจะรู้อยากจะเห็น แต่ตอนหลังนี่ มันไม่ใช่สนองแล้วมันเสนอด้วยนะ เพราะว่าพวกโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ว่าเป็น Facebook TikTok Instagram นี่ เขามีเขาเรียกอัลกอริทึม มีคำสั่ง ที่คอยติดตามว่าเราชอบเรื่องอะไร นะ ถ้าเราไปกดไปดูไปแชร์ไปคอมเมนต์ หรือเพียงแค่ดูเฉยๆเนี่ยกดดูเนี่ย มันก็จะรู้แล้วว่าเราชอบอะไร แล้วมันก็จะเสนอ เรื่องหรือเพจที่เราชอบ นะดันขึ้นมาเรื่อยๆดันขึ้นมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ก็เรียกว่า มีสิ่งที่มาช่วยนะเสนอสนองปลนเปลือเรา อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยก็ว่าได้ ก็ดูมันดีนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มาช่วย สนองความต้องการของเรา มันเป็น ชีวิตที่ถูกตามใจ ในแทบทุกเรื่องเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะถ้าเกิดว่า เราเข้าไปในโลกออนไลน์เข้าไปใช้โซเชียลมีเดีย แต่ว่า ถ้าไม่รู้เท่าทันนะมันจะเกิดปัญหานะเพราะว่า เราชอบเรื่องอะไร เดี๋ยวนี้มันก็เสนอมาให้เราดูเกิดความอยากมากขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่เสียเวลานะ มันทำให้เสียเงินด้วย เพราะว่าพอเห็นแล้วก็อยากได้ นะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ หรือว่าพระเครื่อง มันป้อนมาให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆโดยที่ไม่ได้เรียกร้องเลย เพราะมันรู้นะว่าเราชอบอะไรแล้วมันก็ตามใจเราทุกอย่าง พอตามใจงี้มากๆเข้ามากๆเข้า เราก็เกิดอาการเสพติดขึ้นมา แล้วไม่ใช่เสียเวลามันเสียเงินนะเพราะว่า ทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็กระตุ้นให้เราอยากซื้ออยากมีอยากครอบครอง ไม่เป็นเสื้อผ้า หรือว่าโทรศัพท์มือถือหรือถ้าเป็นของแพง บางคนนะ ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะอดใจนะ แค่ดูเฉยๆไม่ซื้อนะ แต่พอมันเสนอมาให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆทาง Facebook ทาง Instagram หรือ TikTok เนี่ย ห้ามใจไม่อยู่นะ เพราะแต่ก่อนเนี่ย เราอยากได้แล้วก็ไปหามา เหมือนกับเราอยากซื้ออะไรก็ต้องไปห้าง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมาเสนอให้เรา แล้วก็ ชักชวนให้เราอยากจะซื้ออยากจะมี พอเราคล้อยตามจ่ายเงินไป ได้มาไม่ทันไรเอามาอีกแล้ว อยากได้ใจอ่อนซื้อ โอนเงินไป ได้มาดีใจแต่เดี๋ยวมาอีกแล้ว มาเรื่อยๆไอ้ที่เคยคิดว่า จะแค่ดูเฉยๆ แต่ไม่ซื้อเนี่ย หลายคนพบว่าทำไม่ได้ ทำไงถึงจะ ไม่เสียเงินเสียทองหรือไม่เสียเวลามาก หลายคนก็เลยคิดว่า งั้นไม่ดูมัน แต่ว่า พอเปิด Facebook หรือดู Instagram ทีไร ก็เห็นมันโผล่มาอยู่เรื่อยๆ หากห้ามใจไม่ได้จะไม่ดูก็ ทำไม่ได้มันก็อดดูไม่ได้ พอดูแล้วก็อยากได้ พออยากได้ก็ถ้ามีเงินก็ซื้อ นะ บางทีไม่มีเงินก็ไปถอย ไปเอาเงินจากอนาคตมา จาก เครดิตการ์ดมาซื้อ หมดไปหลายใบแล้วก็ยังอดไม่ได้ บางคนนี่ก็ถึงกับบอกว่าเนี่ย ไม่ไหวแล้ว ทางเดียวที่จะทำได้คือ เลิกใช้โซเชียลมีเดียหรือเลิกดูโซเชียลมีเดียเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะเพราะว่า เปิดดูทีไรแม้ว่าตั้งใจจะดูเรื่องอื่น แต่มันก็มีเรื่องที่อยากดู เรื่องที่อยากมีอยากเห็นโผล่มาเรื่อยๆ จนกระทั่งห้ามใจไม่ได้ก็เสียเงินเสียทองไปเยอะ แต่ทางเดียวที่คิดว่าจะทำได้คือหรือช่วยได้คือว่า ไม่ใช้ โซเชียลมีเดียเลย แต่ถึงแม้ไม่ใช้แต่ใดที่ยังใช้โทรศัพท์มือถือ แม้จะไปดูแอปอื่นแต่อดมันก็อดไม่ได้นะ ต้องไปดูแอปเดิมที่คุ้นเคย เพราะมันติดซะแล้วนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok พอเปิดดู เปิดใช้ มันก็มีฟีดเดิมเข้ามา ยั่วยวนให้อยากซื้อ อยากมีแล้วก็ เสียเงินไปอีก บางคนเป็นหนี้เป็นสินเยอะนะ ไม่รู้จะทำยังไงเพราะอุตส่าห์ตั้งใจว่าจะไม่ใช้ แอปนั้นแล้ว แต่ยังห้ามใจไม่ได้นะทุกครั้งที่เปิดโทรศัพท์มือถือ ทำไงนะตกลงก็ เลิกใช้โทรศัพท์มือถือเลย นะ หรือไม่ใช่ก็ใช้โทรศัพท์มือถือที่ไม่มีแอปที่ว่า แต่ก็อดไม่ได้นะตอนที่ยังใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย แม้ว่าจะ ปิดแล้วไม่ใช้แล้ว แต่ก็ห้ามใจไม่ได้นะ ต้องเปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็มาเปิดแอปที่ว่า สุดท้ายหลายคนก็บอกว่าเนี่ยมันต้องเอาโทรศัพท์มือถือไปไว้ห่างๆเลย หรือไม่ฉะนั้นก็ไปในที่ที่มันไม่มีโทรศัพท์มือถือ ชีวิตจะได้ปลอดโปร่ง แต่สำหรับบางคนเนี่ยที่ยังไม่คิดที่จะหักหักห้ามใจตัวเอง ก็จะพบว่าการที่ชีวิตเนี่ยหรือจิตใจมันถูกตามใจอยู่ ตลอดเวลาเนี่ย ที่จริงเนี่ยสิ่งที่ถูกตาม ถูกเสนอสนองปลนเปลือก็คือกิเลสนะ ยิ่งตามใจกิเลสมากเท่าไหร่เนี่ยกิเลสมันก็ยิ่งมีกำลังแข็งแรง และพอกิเลสมีกำลังแข็งแรง สติก็อ่อนแอ ยิ่งกิเลสแข็งแรงมากเท่าไหร่สติก็อ่อนแอมากเท่านั้น สติจึงไม่สามารถที่จะทักท้วงกิเลสได้ไม่สามารถต้านทานกิเลสได้ ดังนั้นคนสมัยนี้เนี่ย จิตใจจึงอ่อนแอมากเพราะว่าถูกตามใจ ไม่ให้ถูกพ่อแม่ตามใจอย่างเดียวนะ โซเชียลมีเดียมันก็ตามใจด้วย อยากดูอยากเห็นอะไรมันก็มาเสนอให้ดู นี่ขนาดพวกที่เป็น ของที่ดูไม่ได้เสียหายมากนะ เช่นดูข้อมูลข่าวสารดูเรื่องดาราดูเรื่องเสื้อผ้า นี่ถ้าเป็น เกมหรือเป็นการพนันนี่ยิ่งแล้วใหญ่ก็ ทีแรกก็อาจจะแค่ ดูนิดดูหน่อย แต่ว่ามันก็ เสนอ อะไรใหม่ๆมาให้อยู่เรื่อยๆห้ามใจไม่อยู่ ยิ่งถูกตามใจมากเท่าไหร่ หรือยิ่งมีสิ่งมา เสนอสนองมากเท่าไหร่เนี่ย จิตใจก็ยิ่งอ่อนแอนะ อันนี้เป็นปัญหาของคนในยุคนี้ ในแง่หนึ่งการที่มีชีวิตที่สะดวกสบายมันก็ทำให้ร่างกายอ่อนแอนะ เพราะว่าไม่ต้องใช้กำลังไม่ต้องเดิน กินเยอะแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เรี่ยวใช้แรง ไปไหนมาไหนก็มีรถ หรือว่า จะขึ้นจากชั้นหนึ่งไปชั้นสอง ก็ไม่ต้องขึ้นบันได ขึ้นลิฟต์ มันก็ทำให้ร่างกายอ่อนแอ แต่ร่างกายนี้ไม่ใช่แค่ร่างกายที่อ่อนแอจิตใจก็อ่อนแอด้วยเพราะว่ามันมีสิ่งที่มา เสนอสนองปนเปื้อ อยากได้อะไรก็มันก็มีสิ่งมาสนอง แล้วก็มาเสนอแล้วจิตใจก็ โอนอ่อนผ่อนตาม จนกระทั่ง ไม่สามารถจะมี เรี่ยวมีแรงในการ ยับยั้งชั่งใจได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะกับคนในยุคปัจจุบัน อย่างที่ดูเหมือนดีนะชีวิตที่สะดวกสบาย แต่สุดท้ายร่างกายก็อ่อนแอแล้วก็มีโรคต่างๆตามมามากมาย ขณะเดียวกันการที่มีสิ่งที่มาปนเปื้อเสนอสนอง มันก็ทำให้ จิตใจอ่อนแอไปด้วย ไม่มีกำลังในการยับยั้งชั่งใจหรือสู้กับกิเลส เสร็จแล้วก็เสียเงินเสียทองเกิดอาการเสพติด เรียกว่า ซื้อแล้วซื้ออีก นี่ไม่นับเล่นการพนันเล่นเกมออนไลน์ยิ่งหมดเงินไปเยอะ หลายคนเนี่ยก็รู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้ว แต่ก็หักห้ามใจไม่อยู่ ในเพราะเช่นนี้เนี่ยการที่จะบังคับจิตหรือหักห้ามใจเป็นเรื่องยาก สิ่งที่จะทำได้คือว่าการ สร้างเงื่อนไขไม่ให้เกี่ยวข้อง ไม่ให้เกี่ยวข้องกับ สิ่งเสพเหล่านั้น อะไรที่ทำให้ต้องไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ย ตอนนี้ตัวการสมัยคือโทรศัพท์มือถือ หรือว่า คอมพิวเตอร์ที่ทำให้เราเชื่อมต่อกับโลกออนไลน์ได้ หลายคนนี่ก็เลยเลิกใช้โทรศัพท์มือถือไปเลยเพราะว่า ยอมแพ้นะพ่ายแพ้ต่อกิเลส ใช้โทรศัพท์มือถือเมื่อไหร่มันก็ อดไม่ได้ที่จะต้องหันไปหา หรือกลับไปสู่ กลับไปสู่พฤติกรรมเดิมๆ ก็คือการเสพติดเสียเงินเสียทองเสียเวลา จนเป็นหนี้เป็นสินจนไม่ได้พักผ่อน จนไม่เป็นอันทำงาน วันนี้เรามีต้องมี ความ มุ่งมั่นนะ ในการที่จะ ดูแลตัวเอง ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของสิ่งเหล่านี้ จริงๆพระเจ้าสอนนะ เรื่องการรู้จักประมาณในการบริโภค ในโอวาทปฏิโมกข์นี่มีข้อหนึ่งนะความรู้จักประมาณในการบริโภค การบริโภคเนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงการบริโภคด้วยปาก หรือบริโภคทางปากเท่านั้นนะเดี๋ยวนี้การบริโภคทางตา โดยการดูข้อมูลข่าวสารทางโซเชียลมีเดียหรือการ ใช้ตาในการเสพสิ่งต่างๆทางโลกออนไลน์ มันก็เป็นโอกาสให้เราตกเป็นเหยื่อของ สิ่งล่อเร้าเย้ายวนต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นในการรู้จักประมาณในการบริโภคเนี่ย ที่จริงเนี่ยถ้ารู้จักความพอดีมันก็ไม่ยาก แต่ถ้าหากว่า จิตใจไม่มีความเข้มแข็งจิตใจมีมีแต่ความอ่อนแอเนี่ย เราต้องใช้วิธี ห่างไกลจาก สิ่งที่จะเป็นช่องทาง ให้เสพอย่างไม่มีประมาณ หลายคนเนี่ย ต้อง มาอยู่ในที่ที่มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่ว่าปิดโทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะ เพราะปิดแล้วมันก็ยังใจอ่อน เปิด แม้จะไม่ตั้งใจจะดูแอป ไม่ตั้งใจจะใช้แอปที่ เป็นปัญหาแต่ว่าก็หักห้ามใจไม่ได้ การอยู่ในประเทศที่สมควรเนี่ยนะก็เป็นหนทางหนึ่งเป็นตัวช่วยหนึ่งนะ ปฏิรูปประเทศะ การอยู่ในถิ่นประเทศสมควร ซึ่ง มันไม่ใช่หมายถึงเฉพาะการที่ มี กัลยาณมิตรที่ดี แต่รวมถึงการที่ ทำให้เรา ได้รู้จักฝึกจิตฝึกใจ ฝึกจิตฝึกใจในการ ทวนกระแสกิเลส มาอยู่ในที่ที่ไม่สะดวกสบายบ้าง มาอยู่ในที่ที่ไม่มีไม่มีสิ่งปรนเปรอเสนอสนองบ้าง เพราะว่ามันช่วยทำให้ จิตใจเราเข้มแข็ง เพราะว่าต้อง ต่อสู้กับกิเลส ทักท้วง กิเลส หลายคนเนี่ยอย่างเด็กๆเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยที่ติดโทรศัพท์มือถือเนี่ยพอ ตอนที่มาอยู่วัดเนี่ยโหทรมานมาก แต่พออยู่ไปอยู่ไปเออรู้สึกว่า มันอยู่ได้นะ แต่ก่อนคิดว่าขาดไม่ได้โทรศัพท์มือถือ แต่พอมาอยู่วัดแล้ว ไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้ ก็กลับอยู่ได้แล้วก็อยู่สบายด้วยเพราะไม่ ไม่มี สิ่งมารบกวนจิตใจ อันนี้เรียกว่าเป็น ปฏิรูปเทศะ อย่างหนึ่ง ก็ต้องรู้จักแสวงหาที่ที่มันจะเอื้อต่อการเจริญเติบโต งอกงามทางจิตใจของเรา มันไม่ใช่ที่ที่สะดวกสบาย มันไม่ใช่ที่ที่จะมา สนองความอยากของเราได้ง่ายๆอาจเป็นที่ที่ลำบาก ที่ที่ไม่สะดวกสบาย แต่ไม่ฝึกให้ ไม่ใช่แค่ร่างกายของเราแข็งแรง ทำให้จิตใจของเราแข็งแรงด้วย เพราะว่าได้ ได้ทวนกระแสกิเลส ทักท้วงกิเลส และมันช่วยทำให้สติของเราเจริญเติบโตได้ง่าย เพราะว่าตราบใดที่กิเลสยังมีกำลังยังมีความแข็งแรง สติเราจะ อ่อนแอมาก อ่อนแอจนกระทั่งไม่สามารถที่จะทักท้วงกิเลสได้ ไม่สามารถจะต้านทานกิเลสได้ แต่ถ้าหากว่าเรามาอยู่ในถิ่นที่ ที่มันเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ถ้าเป็นคนที่ติดบุหรี่ติดเหล้า ไอ้การที่ที่มาอยู่ในที่ที่ห่างไกลจากเหล้าห่างไกลจากบุหรี่เนี่ย มันก็ช่วยทำให้ สามารถจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้ เพราะว่า มันไม่เอื้อให้ สนองกิเลสสนองความอยากได้ง่าย บางที อยากกินก็จริงอยากได้ก็จริงแต่ไม่รู้จะหาจากไหน เพราะว่าเหล้าก็ไกลบุหรี่ก็อยู่ไกล นี่ก็เป็นเงื่อนไขนะเป็นเงื่อนไขภายนอก ที่ช่วยทำให้ กิเลสมันอ่อนแรงลง นะสิ่งที่สมควรเนี่ยปฏิรูปเทศะเนี่ย มันควรเป็นที่ที่ที่ทำให้กิเลสของเรา อ่อนแรงลง และจะดียิ่งขึ้นถ้าว่าช่วยทำให้สติสมาธิปัญญาของเรา เจริญงอกงามมากขึ้นหรือว่ามีกำลังมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าว่า เราได้รู้จักพาตัว มาอยู่ในที่ที่มันเป็นที่ที่เอื้อเฟื้อต่อความเจริญงอกงามของจิตใจอย่างน้อยก็ไม่ทำให้กิเลสมีกำลัง ตรงนี้แหละที่ ท่านเรียกว่าเป็นสัปปายะ สัปปายะอย่างนี้คืออาวาสัปปายะ สัปปายะเนี่ยภาษาไทยเราว่าสบาย แต่จริงแล้วเนี่ยหมายถึงความเกื้อกูล เกื้อกูลต่ออะไรก็คือต่อการภาวนาเกื้อกูลต่อความเจริญงอกงามทางจิตใจ งั้นถ้าเรารู้จักหา สถานที่ที่มันจะเอื้อเฟื้อให้ เราได้ที่ทำให้กิเลสมันอ่อนแรงลงเป็นสิ่งสถานที่ที่ไม่ ตามใจกิเลส ได้ง่ายดาย และยิ่งถ้าเป็นสถานที่ที่เอื้อเฟื้อต่อการปฏิบัติธรรมได้ยิ่งดี แต่ว่าปัจจัยภายนอกก็ เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ เราก็ต้องสร้างปัจจัยภายในปัจจัยภายในนี่ก็คือการฝึกสติ ให้ เจริญงอกงามมากขึ้น แต่การที่คนเราเนี่ยจะเจริญสติท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ไม่เกื้อกูลมันก็ยากนะ โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วย สิ่งล่อเราเย้ายวน หรือว่าไปอยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่มีแต่สิ่งมีแต่ สิ่งที่ตามอกตามใจ มันก็ยากนะที่ สติเราจะเติบโตได้เพราะว่า พอมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมหรือวิถีชีวิตที่ มีแต่สิ่งตามใจ หรือว่าตามใจกิเลสเนี่ย กิเลสก็ยิ่งมีกำลังมากขึ้นเหมือนกับว่ามันมีอาหารมากขึ้น พอมีอาหารมากขึ้นเนี่ยสติเราก็ จะอ่อนแอไปโดยปริยาย งั้นเราต้องรู้จักนะรู้จักในการสร้างเงื่อนไข ที่จะทำให้ กิเลสเนี่ยไม่ได้รับการตามใจมาก ถ้าเราอยู่ในชีวิตที่มีการตามอกตามใจมีการปรนเปรอเสนอสนอง อยู่ตลอดเวลาเนี่ย สติเราก็จะอ่อนแอกิเลสของเราก็จะ เข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็จะพักชักนำชีวิตเราให้ตกต่ำย่ำแย่ คนทุกวันนี้เนี่ย จิตใจอ่อนแอมาก ไม่สามารถที่จะ สู้หรือทัดทานกิเลสได้เพราะว่าถูกตามใจมาตลอดนะ และสิ่งที่ตามใจเนี่ยก็อย่างที่บอกนะไม่ใช่พ่อแม่เท่านั้นนะ แต่รวมถึง เทคโนโลยี โทรศัพท์มือถือโซเชียลมีเดีย พวกที่มัน ปรนเปรอเรา ตลอดเวลา และถ้าเราไม่รู้ทัน เราก็จะ พึ่งพามันเสพติดมัน แล้วก็ตกเป็นทาสของมัน เพราะว่า ไม่มีความสามารถในการ ยับยั้งชั่งใจหรือทักท้วงกิเลสได้การเจริญสติก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่นั่นเป็นเรื่องของปัจจัยภายใน เราต้องช่วยกันสร้าง หรือสรรหาปัจจัยภายนอกที่จะเกื้อกูลต่อการภาวนา ต่อการ ทำให้จิตใจของเรานะ เข้มแข็งขึ้น ปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กัน มีแต่ปัจจัยภายในแต่ว่าไม่ให้ความสำคัญกับปัจจัยภายนอก สติหรือว่าปัญญาเราก็อาจจะไม่เข้มแข็งมากพอที่จะสู้กับกิเลสได้ แต่ถ้าหากว่า มีแต่ปัจจัยภายนอกแต่ไม่สร้างปัจจัยภายในคือไม่ได้ ฝึกจิตฝึกใจไว้ พอเราเปลี่ยนที่ กลับไปอยู่สถานที่เดิม นะมันก็กลับไปสู่ร่องเดิม ก็คือร่องแห่งความทุกข์นะชีวิตที่ย่ำแย่ งั้นเราต้องรู้จักถ้าเรารักชีวิตนะรักจิตรักใจของตัวเองเนี่ยก็ต้องรู้จักนะ สร้างปัจจัยภายใน ควบคู่กับการหาปัจจัยภายนอกที่จะช่วยทำให้ เราเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะมีสิ่งล่อเร้าย้อยวนยังไง นะก็ไม่ปล่อยใจให้หลงไหล หรือไม่ปล่อยให้กิเลสมัน